สวัสดีครับ ngngonly chanel ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปนะครับแบบเวอร์ชั่นสั้นๆนะครับกระชับได้ใจความคลิปสั้นๆเลย ไม่มีอะไรมากครับ เอาเฉพาะเนื้อๆเลยครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปโปรโมทงาน BurnBewray นะครับจำลองสถานการณ์ครับคล้ายๆ milsim อีเวนต์เกมอะไรประมาณนี้นะครับ งานจะจัดอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ เขตนิคมพัฒนานะครับ วันอาทิตย์ที่ 13 ตุลานะครับ ค่าลงทะเบียน 550 บาท สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ และผู้ติดตามอีก 100 บาท รูปแบบของงานในครั้งนี้นะครับ จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ฝ่ายนะครับ ก็คือฝ่ายรุกและฝ่ายรับ ฝ่ายรุกเนี่ยก็คือฝ่ายทหาร ฝ่ายรับเนี่ยก็คือฝ่ายประชาชนทั่วไปนะครับ หรือว่าจะเป็นกลุ่มโจรกลุ่มชาวบ้านครับ อะไรประมาณนี้ รูปแบบฝ่ายและการแต่งกายนะครับสำหรับทีมตั้งรับนะครับ หรือฝ่ายโจรฝ่าย ชาวบ้านนะครับ ท่านสามารถแต่งตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่งตัวตามสบาย แต่ขอความร่วมมือว่า เน้นไปในโทนของเทาดำ สีดำๆสีเทาๆสีดำๆมืดๆอะไรประมาณนี้ครับ แต่ ขอระงับของดใช้เสื้อผ้ากางเกง เสื้อหรือกางเกงที่มีลายพรางต่างๆนะครับ ลาย multicam ลาย woodland ลายทอบอลาย MC อะไรต่างๆ เสื้อและกางเกงของงดใช้นะครับ สำหรับทีมบุกนะครับ หรือทีม military นะครับ ขอความร่วมมือนะครับสำหรับท่านที่แต่งกายลาย multicam ลายพราง ลายทอบอลาย woodland หรือชุดอะไรต่างๆ ที่ท่านดูแล้วคือเจ้าหน้าที่หน่วยต่างๆ ชาติต่างๆ สามารถใส่ได้หมดทั้งเสื้อและกางเกงนะครับ กติกาทั่วไปนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ร่วมเล่นกิจกรรมนะครับ ปืนพกสั้น อุปกรณ์พกสั้น อุปกรณ์สำรองต่างๆนะครับ ให้ความแรงได้ไม่เกิน 350 แล้วของงดพวกระบบ CO2 นะครับ แก๊ส CO2 แก๊สหลอด อะไรก็ตามของงดนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือ magazine หรืออะแดปเตอร์ต่อประเภทพวกนี้นะครับ อันนี้ของงดใช้นะครับ แต่ระบบ HPA สามารถใช้ได้ตามปกตินะครับ เราไม่ห้าม ส่วนอุปกรณ์หลักนะครับ พวกปืนจู่โจม ปืนพก ปืนหลักนะครับ อุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ แม้กระทั่งปืนกลหนักนะครับ ความแรงบังคับอยู่ที่ไม่เกิน 400 ฟุตต่อวินะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ใช้น้ำหนักลูกไม่เกิน 0.25 ส่วนผู้เล่นที่ใช้ปืน sniper นะครับ ปืนยาวอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ Air Cocking หรือเป็นไฟฟ้านะครับ ใช้น้ำหนักลูกได้ไม่เกิน 0.32 นะครับ และระหว่างเล่นเนี่ย คุณจะต้องติด scope หรือติดซูม ติดอะไรก็ตามนะครับ ให้เห็นชัดเจนว่าคุณเป็น sniper นะครับ รูปแบบการลั่นไกนะครับสำหรับปืนพกสั้น ปืนไรเฟิลจู่โจม แม้กระทั่ง sniper ไฟฟ้าหรือ Air Cocking อะไรก็ตามนะต่างๆนะครับ เราอนุญาตให้เล่นในโหมด semi เท่านั้นนะครับ ห้าม auto ยกเว้นแต่สำหรับคนที่ใช้ปืนกลหนักนะครับ ปืนแม็กมอปืนที่เป็นปืนกลหนักที่มองเห็นชัดเลยว่าคือเขาคือปืนกลหนักนะครับ ในส่วนนี้เราอนุญาตให้สามารถใช้ทั้ง Full Auto ได้นะครับ รูปแบบการตายเกิดและสิ่งที่ควรจะมีในงานนี้นะครับ ก็คือ tourniquet นะครับ ก็คืออุปกรณ์ช่วยชีวิตหรือปฐมพยาบาล แล้วก็วิทยุสื่อสาร จำเป็นนะครับ ถ้ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ระบบการตายเกิดนะครับสำหรับคนที่พก tourniquet คุณสามารถพกไอ้เจ้าสิ่งนี้นะครับได้คนละไม่เกิน 2 ชิ้น ถ้าคุณได้รับบาดเจ็บ คุณสามารถชุบตัวเองได้ โดยการใช้เจ้าอุปกรณ์นี้ผูกที่แขนข้างใดข้างหนึ่ง หรือผูกทั้งสองข้าง หรือสามารถใช้ tourniquet นี้ไปช่วยเพื่อน ที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็เล่นต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าผู้เล่นนะครับถูกยิงครบ 2 ครั้งแล้วการใช้ tourniquet หมดลงแล้ว ท่านจะต้องกลับไปที่จุดเกิดของท่าน กลับไปที่ฐานของท่านนะครับ เพื่อ reset แล้วก็รอ cooldown ในการเข้ามาร่วมเล่นต่อนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับที่ไม่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตประเภทนี้นะครับ tourniquet อะไรพวกนี้เมื่อท่านถูกยิงนะครับ ท่านจะต้องถอยกลับไปที่จุดเกิดของท่าน และรอ cooldown เพื่อเข้ามาเล่นต่อเท่านั้นนะครับ วิทยุสื่อสารนะครับ ถ้ามีก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าผู้เล่นท่านใดที่มีวิทยุสื่อสาร อาจจะได้รับบทบาทที่ มีความสำคัญมากขึ้นนะครับ กติกาพื้นฐานนะครับ สิ่งที่ห้ามนำเข้าพื้นที่นะครับ ก็คือจำพวก loader ไม่ว่าจะเป็นถุงลูกกระสุน หรืออะไรก็ตามนะครับ ขวดลูกกระสุนห้ามนำเข้าพื้นที่นะครับ แต่เราไม่ห้ามจำนวนของการพกแมกกาซีนนะครับ ท่านสามารถพกไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราไม่ห้าม ส่วนแก๊สกระป๋องสามารถพกเข้าพื้นที่ได้ ทีนี้ถามว่าอุปกรณ์พวกปืนพกสั้นจะทำยังไง แมกกาซีนเขามีน้อยแล้วก็เล็ก ผมอนุญาตให้ท่านนะครับ นำลูกใส่แมกกาซีน M4 นะครับ แมกกาซีน M4 และเข้าไป ผมว่าแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ส่วนท่านจะมีความสามารถในการโหลดถ่ายลูกกระสุนจากแมกกาซีนเข้าแมกกาซีนปืนสั้นของท่าน อันนั้นก็สุดแล้วแต่มันเป็นการชะลอการ cooldown การเล่นนะครับ ขอให้ทราบทั่วกันนะครับสำหรับการห้ามต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ที่มีเสียงดังนะครับ พวกระเบิด พวกปิงปอง พวกอะไรก็ตามเสียงดังงดนะครับ ขอห้ามนะครับ นอกนั้นใช้ได้หมด อุปกรณ์โล่ อุปกรณ์ยิงลูกกระสุนระเบิดใช้ได้นะครับ แต่ขอให้ไม่มีเสียงดัง สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ จะลงทะเบียนง่ายๆครับ แค่ทักแชทมาส่วนตัวใน Facebook ของผมนะครับ Facebook ของผมเท่านั้นนะครับ แจ้งชื่อเบอร์โทร หรือชื่อแก๊งที่คุณมีแก๊งสังกัดของคุณครับ แค่นั้นเอง แล้วก็สามารถชำระเงินได้ถึงสิ้นเดือนกันยานะครับ ประมาณก่อนเริ่มงานสัก 1 อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ประมาณนี้ผมจะเรียกประกาศอีกทีนะครับ ในการเรียกเก็บค่าบริการ หรือว่าใครสะดวกจะจ่ายเลยก็ได้ เราจะได้ลงทะเบียนและลงชื่อไว้ให้นะครับ กฎคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เรื่องของความแรงปืนพกไม่เกิน 350 อุปกรณ์ทั่วไปไม่เกิน 400 ใช้ระบบ semi เท่านั้น นอกจากจะเป็นปืนกลหนักที่สามารถ full auto ได้ sniper ขอให้มี scope ติด อุปกรณ์ที่ห้ามนำเข้าไปนะครับ พวก loader ถุงใส่ลูกกระสุนและอะแดปเตอร์ที่เป็นแบบต่อแมกกาซีนนะครับ อันนั้นห้าม ระบบ HPA เล่นได้ ระบบ CO2 ห้าม ค่าบริการ 550 นะครับ ผู้ติดตาม 100 บาท มีน้ำมีอาหารให้พร้อมนะครับ แล้วก็เกมรูปแบบจะเป็นเกมยาวนะครับ ตั้งแต่ประมาณ 11 โมงถึงบ่าย 3 จะเป็นเกมยาวต่อเนื่อง ใครที่ออกจากพื้นที่คุณจะเข้าพื้นที่ได้ก็ต่อเมื่อได้รับการอนุญาต เป็นการคูลดาวน์และเข้าพื้นที่ได้ในรูปแบบที่เราจัดเตรียมไว้ให้เท่านั้นนะครับ สำหรับงานนี้ก็จัดอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ เขตนิคมพัฒนา โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ